ตายเห็นไหมตายแค่บัดเนี่ยนั่นมือบาดเหมือนนั่น
ตองจับเชือกเร็ว ต้องไปเป็นไทยไว้
โจ้มาแล้วหัวไอ้โจ้ เอาผู้ปกครองมา
เห็นอยู่
เอาผู้ปกครองมา
มานี่แม่ เออน่ะตรงนี้ไปไหน
มาเล่นจับเปล่าเด้อ หลังสีขาวหลังสีขาว
ปล่อย
เอาดับไปหัวสีขาว ฮะ ตอง ตัวมือหน่อยตัวมือหน่อยตัวมือหน่อย ตัวมือหน่อย
ครูพอเสร็จแล้วถอยเลยนะครูถอยเลย
ครูออกเลยนะครูออกเลยนะ ครูออกครูออกครูออกบอดึงบอดึงดึงบอดึง มันไม่ดึงอ่ะ
ทำไมไม่สลับกันตอนเข้าแถวอ่ะทำไมไม่สลับเด็กจับประกบคู่กันแล้วใครสูสีกันเอาไว้ด้วยกัน
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
สู้อะไรก็ไม่ได้
ปล่อยก่อน
ตอนเข้าแถวน่ะต้องโดนเด็ก ต้องเอาเด็กเด็กคู่เหมือนกันอ่ะไว้ด้วยกันแล้วก็สลับกัน
ให้แบ่ง
โอ้
เอาให้ต่อไปข้างบ้าง
ใหม่เลยนี่ อันใหม่เลยนี่
เฮ้ยไม่ตายหรอกได้หัวใจ
มาทางนี้บ้างเปลี่ยนมา
ดูได้เห็นไหมเนี่ยมือผมเป็นอย่างเงี้ยนี่
อามไปดึงอาม
เด็ก ครู เอาครูฟังเอาเด็กมาเข้าแถวแล้วสลับกัน